สวัสดีค่ะ ปอหมีอีกแล้วนะ ก็คือไม่ต้องโฟกัสข้างหลังนะ มันรกมาก ขณะนี้เป็นเวลากี่โมง วันนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคน อ่ะ บ่าย 2:51ละ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจ บ่าย 2:51ละ แต่ว่ายังไม่ได้กินอะไรเลยฮะ เดี๋ยววันนี้จะไปเซ็นทรัลไปหาเรื่องไปตากแอร์แหละ เพราะว่าอยู่ที่ห้องมันร้อนมาก แล้วก็ไม่อยากเปิดแอร์นะจ๊ะ เปลืองไฟ <laughs> เดี๋ยวหาทำอะไรกินง่ายๆ ก็คือน่าจะเป็นมาม่า มีมาม่าอยู่ เดี๋ยวทำมาม่ากินแล้วก็เดี๋ยววาร์ปไปเซ็นทรัล แป๊บ ยังไม่ไป เฮ้ย ยังไม่น่าได้ไปหรอกวันเนี้ย นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่ กิน2ห่อไปเลยนะ หิวมาก ทั้งวันมัวแต่แบบทำงานอะ ทำงานบ้านอะ เอ้ย ทำงานหอ เอ๊ะ คือแบบเก็บกวาดห้องอะไรเงี้ย ซักผ้าตากผ้า ล้างห้องน้ำ ก็จะว่างก็เลย เป็นเวลานี้นะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวเรารีบกินแล้วก็ รีบไปกันนะทุกคน จริงๆอะวางแผนว่าจะไปเซ็นทรัลตั้งแต่เช้าละ แต่ว่า นั่นแหละ ตื่นสาย แล้วก็จะทำอะไรเสร็จ เย็นพอดี กินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเซ็นทรัลกัน เดี๋ยววาร์ปไปที่เซ็นทรัลเลยนะ ถึงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวหาขนมกินกัน ตอนนี้ก็ หาที่นั่งได้แล้วนะทุกคน ก็ซื้อน้ำมาแล้วด้วย เสร็จแล้ว กลับหอมาแล้วนะทุกคน อันนี้ก็ทำภารกิจเรียบร้อยแล้ว ติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย